ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเราอยากจะต่อสัญญาโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับ แต่แทบไม่มีคนพูดถึงการต่อสัญญาของซาดิโอมาเน่เลยราวกับว่าอยากให้เรื่องซาลาห์นั้นจบไปก่อน แต่ว่าผมอยากมาชวนคุยกันหน่อยดีกว่าครับ เพราะว่ามาเน่เองเนี่ยก็ถือเป็นคนสำคัญของทีมเหมือนกันนะครับ และนี่คือ 4 เหตุผลครับที่ผมคัดมาแล้วว่า พวกเราควรจะต่อสัญญาซาดิโอมาเน่หัวหอกคนเก่งของพวกเราครับติดตามได้ในหงส์เล่นเกมเล่าครับ Suzuki Swift Power Your Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง กับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ให้ตอบสนองได้อย่างเร้าใจ สปอร์ตโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED Projector พร้อม Daytime Running Light เติมเต็มทุกการเดินทางให้สนุกเร้าใจ ด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุด ถุงลมนิรภัยมากถึง 6 ตำแหน่ง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่านักเตะ 3 ประสานชุดคลาสสิกของเราอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่นะครับต่างเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงแค่ปี 2023 เท่านั้น และที่ผ่านมาครับก็มีแต่กระแสการต่อสัญญาไปที่ซาลาห์เท่านั้นเองครับส่วนฟิมิโนเนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าหงแดงเนี่ยเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้บ้างแล้ว แต่เจ้าตัวเนี่ยต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะอยู่หรือไปกันแน่ ในขณะเดียวกันครับกระแสข่าวของการต่อสัญญามาเน่เนี่ยดันเงียบกริบซะอย่างนั้นครับเราก็เลยสงสัยว่าสโมสรเนี่ยจะยอมเสียแข้งรายนี้ออกจากทีมจริงหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวครับก็ได้รับความสนใจมากมายจากหลายสโมสรในยุโรปนะครับ โดยเฉพาะทีมยักษ์ใหญ่ในสเปนอย่างบาร์ซ่าและเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็กำลังมองอยู่ครับว่าเอ๊ะสถานการณ์จะเป็นยังไงกันแน่นะครับ ซึ่งแฟนหงส์หลายคนเนี่ยนะครับก็ยังสนับสนุนให้ทีมเร่งต่อสัญญากับแข้งชาวเซเนกัลรายนี้ และก็ควรได้รับความสำคัญเสมอกับที่ซาร่าได้รับความสำคัญอยู่ณเวลานี้ครับ วันนี้เราเลยขอพูดถึงนะฮะเหตุผลที่เราควรต่อสัญญามาเน่กันดีกว่า เดี๋ยวไอเหตุผลที่ไม่ควรเนี่ยจะต้องทำเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาในแนวของการ support ล้วนๆนะฮะใครที่รู้สึกว่าฉันไม่รักมาเน่เลยฉันไม่อยากได้มาเน่ฉันไม่อยากให้มาเน่ไปต่อ ก็เอาเป็นว่าอดทนฟังแล้วกันถ้าคุณฟังไหวแต่ถ้าคุณฟังไม่ไหวก็เลือกดูคลิปอื่นเลยครับมีเยอะมากเลยนะครับโอเค เริ่มมาที่ข้อแรกเลยครับ มาเน่ยังคงเป็นคนสำคัญเสมอครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นี่นะครับซาดิโอมาเน่จะถูกวิจารณ์ฟอร์มการเล่นว่า drop ลงไปหน่อยครับ แต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยก็ยังพิสูจน์ว่าแข้งรายนี้เป็นคนสำคัญของทีมนะครับ โดยซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยลงสนามทั้งหมด 22 นัดซัดไป 11 ประตูจากทุกรายการครับเขายังยิงประตูในแมตช์สำคัญให้กับหงส์แดงได้เสมอนะครับ ทั้งเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดแมนซิตี้อาร์เซนอลและเชลซีครับซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยครับผมคิดว่ามาเน่เนี่ยเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนสำคัญในการลุ้นแชมป์ของทีมพวกเราเลยนะครับการจะหานักเตะแบบมาเน่เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับแม้แต่คล็อปเองเนี่ยก็ยังยอมรับเรื่องนั้นเหมือนกันว่าเขาคือนักเตะที่มี perfect shot แล้วก็ชอบมีจังหวะที่เราคาดไม่ถึงอยู่บ่อยครั้งนะฮะอย่างจังหวะที่ตีลังกายิงใส่นอริชนี่นะครับตอนแรกเนี่ยเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทเลยพอถ่างออกมาเล่นริมเส้นเพื่อหาโอกาสหาพื้นที่มากขึ้นเนี่ยมาเน่ก็ยิงประตูได้แบบสุดสวยเลยครับโชว์ลีลาเซปักตะกร้อกระโดดฟาดบอลเข้าประตูไปอีกด้วย ก็เป็นนักเตะที่แบบมี moment พิเศษพิเศษอยู่เสมอนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังเป็นหนึ่งในตัวรุกที่เข้าใจระบบ และเข้าใจในเรื่องของการ pressing ของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างดีนะครับโดยเจ้าตัวครับมีสถิติวิ่งกดดันคู่แข่งสูงถึง 269 ครั้งในซีซั่นนี้ครับโดยมีเปอร์เซ็นต์การ pressing สำเร็จสูงสุดในบรรดาแนวรุกของหงส์แดงเลยครับเป็นรองก็แค่โรเบโตฟิร์มิโนคนเดียวเท่านั้นครับตรงจุดนี้ครับปีกซ้ายคนใหม่อย่างลุยดิอาสเนี่ยอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักพักหนึ่งเพื่อให้ทำได้แบบมาเน่นะครับและด้วยวัย 29 ปีกับฟุตบอลสมัยใหม่ครับมาเน่ยังอยู่บนจุด peak ได้อีกอย่างน้อย 2-3 ปีครับอย่างที่เลโอเนล Messi โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หรือคริสเตียโนโรนัลโดได้พิสูจน์มาแล้วนั่นเองครับเราก็เลยเชื่อว่าประสบการณ์ของมาเน่รวมถึงสัญชาตญาณของเขาเนี่ยน่าจะยังทำให้เจ้าตัวรักษาสถานะคนสำคัญของหงส์แดงได้อย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงดีอาร์สไปแล้วครับ ผมว่าข้อนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยากจะพูด มาเน่ควรจะอยู่เพื่อประคองดีอาร์สก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้เขาครับ คือผมว่าเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าดีอาร์สเป็นนักเตะที่มีดีกรีที่ดีมีฝีเท้าที่น่าสนใจนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นตัวแทนของมาเน่ทางกลับซ้ายของลิเวอร์พูลแน่นอนในอนาคตนะครับ เพราะว่าจากสิ่งที่มาเน่พิสูจน์ตัวเองมาตลอดในถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยมันก็ได้รับการยอมรับแล้วว่าเขาคือแข้งระดับโลกในขณะที่ดีอาร์สเนี่ยยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกสักพักครับกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ โดยแข้งชาวโคลอมเบียเนี่ยนะครับยังต้องปรับตัวยังต้องทำความคุ้นเคยกับจังหวะและความหนักหน่วงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปอีกสักพักหนึ่งก่อนแม้ว่าจะเริ่มต้นได้อย่างสวยหรูนะฮะแล้วก็เบิกสกอร์แรกไปแล้วในแมตช์ล่าสุดแต่ว่าหงแดงเนี่ยก็จะประมาทไม่ได้นะครับถ้าหากว่าปล่อยมาเน่ออกจากทีมในทันทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถมั่นใจได้เต็ม 100%ครับว่าดีอาร์สเนี่ยจะขึ้นมารับไม้ต่อได้แบบสมบุกสมบันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใน 1-2 ปีแรกเนี่ยดีอาร์สอาจจำเป็นต้องมีผู้ชำนาญการทางปีกซ้ายอย่างมาเน่เป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองหรือว่าลงเล่นร่วมกันไปก่อนนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับหลายคนสงสัยว่าการคว้าตัวดีอาร์สเข้ามาเนี่ยมันคือการบีบแข้งชาวเซเนกัลให้ย้ายออกจากทีมหรือเปล่าเพราะพวกเขาเล่นในตำแหน่งเดียวกันนะครับหลายคนก็เลยมองว่ามันคือคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันชัดๆแต่ว่าท้ายที่สุดครับมาเน่ก็ออกมาหยุดดราม่าของแฟนบอลนะครับโดยระบุว่าผมไม่ได้มองว่าดีอาร์สคือคู่แข่งที่ต้องแข่งขันผมมองว่ามันเป็นการช่วยกันและกันเพื่อให้เราทั้งคู่เป็นนักเตะที่ดีขึ้นหากคุณอยากมีทีมที่ยอดเยี่ยมคุณต้องมีนักเตะประเภทนี้เรามีความสุขมากจริงๆที่เราได้นักเตะแบบดีอาร์สเข้ามาและลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะจากนักเตะแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่อง mindset ของมาเน่เลยนะครับเขามีความสุขดีที่ดีอาร์สเข้ามาเรามั่นใจได้เลยว่ามาเน่โอเคที่จะค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปแน่นอนครับพูดถึงเรื่องเหตุผลในการประคับประคองนะฮะแล้วก็เรื่องของการแข่งขันไปแล้วเนี่ยอีกหนึ่งคนที่มักจะถูกจับตามองว่าเป็นคู่แข่งกันอยู่ตลอดเวลาคือซาร่าและมาเน่นั่นเองครับแต่ใครจะรู้ครับว่ามีซาร่าก็ต้องมีมาเน่และนี่คือเหตุผลที่3ครับทั่วทั้งยุโรปนะครับต่างมีคู่หูที่โด่งดังมากมายนะฮะมันจะเป็นคู่หูแดนหลังแดนกลางหรือแดนหน้าซึ่งคำว่าคู่หูเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำไว้เรียกแค่สวยหรูเท่านั้นนะครับแต่มันต้องเกิดจากความเข้าใจซึ่งกันและกันของนักเตะทั้ง2คนด้วยจนสามารถที่จะส่งเสริมให้ผลงานในสนามเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลครับที่ตอนนี้มีคู่หูแนวรุกระดับพระกาฬอย่างซาร่าและมาเน่จนสุดท้ายตอนนี้ทีมก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะครับคู่หูนรกคู่นี้เนี่ยนะครับเปิดซิงลงเล่นพร้อมกันครั้งแรกอย่างไม่เป็นทางการเมื่อปี 2017 ครับในศึกออดี้ครับเป็นแมตช์ที่พวกเขาเนี่ยปะทะกับบาเยิร์นมิวนิกผลปรากฏว่าหงแดงเอาชนะเสือใต้ขาดลอย 3-0 นะครับและการลงสนามร่วมกันของพวกเขาเนี่ยได้ผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจสุดๆครับทั้งคู่สอดประสานงานเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดีทางริมเส้นฝั่งซ้ายและขวานะครับและสามารถทำประตูกันได้ทั้งคู่หลังจากนั้นนะครับถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยคล็อปก็ไม่เคยแยกพวกเขาออกจากกันอีกเลยครับซึ่งแนวรุก2คนนี้เนี่ยนะครับสามารถยิงประตูในแมตช์เดียวกันได้ถึง30 ครั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือเป็นคู่หูที่ยิงประตูพร้อมกันได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์เกาะอังกฤษเลยนะครับมันจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าพวกเขาสุดยอดแค่ไหนกับการเล่นคู่กันนะครับจากสถิติระบุว่าซาดิโอมาเน่ลงเล่นให้กับทัพหงแดงทั้งหมด 147 นัด ซัดไป 108 ประตูกับอีก 44 แอสซิสต์ครับ ส่วนซาร่านะครับลงสนาม 233 นัด ซัดไป 150 ประตูกับ 52 แอสซิสต์และคว้าแชมป์ร่วมกันได้ถึง 4 รายการ คือพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนั่นเองนะครับ พวกเขาคือคู่เพื่อนรักที่มี story ร่วมกันอย่างครบรสนะ ทั้งคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆด้วยกัน ฉลองร่วมกัน เคยมีข่าวว่าไม่พอใจกัน ได้ลงเล่นทีมชาติแล้วต้องแข่งในทัวร์นาเมนต์เดียวกันอีก แถมมี story ในนัดชิงร่วมกันอีกนะครับ และหลังจากทีมชาติอียิปต์แพ้จุดโทษต่อทีมชาติเซเนกัลในนัดชิงชนะเลิศ AFCON นั่นนะครับซาดิโอมาเน่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงซาร่าเพื่อนรักนะครับว่าซาร่าคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ผมได้เล่นในสโมสรเดียวกับเขา ส่วนตัวแล้วผมเคารพเขามากๆ ผมรู้ว่าเขาทุ่มเทเพื่อทีมชาติสุดๆโดยเฉพาะในรายการนี้ แต่เขาก็โชคร้ายที่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่หวังเอาไว้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดอยู่เพียงแค่นั้น มันยังมีความสำเร็จอีกมากให้ได้ล่า รวมถึงแชมป์รายการนี้ในปีหน้าอีกด้วย เขามีกลุ่มผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม และมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้ในอนาคตครับ จะเห็นว่าพวกเขาให้ความเคารพซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับ แม้จะเคยทะเลาะกัน แต่มันก็เป็นการไม่เข้าใจกันที่เกิดจากความกระหายของทั้งคู่นะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าดูโอคู่นี้เนี่ยคือส่วนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของยุคของเจอร์เก้นคล็อปอย่างแท้จริงครับ และหากบอร์ดบริหารพยายามต่อสัญญากับซาร่าคุณก็ไม่ควรมองข้ามคู่หูของเขาอย่างซาดิโอมาเน่โดยเด็ดขาดนะครับ เหตุผลข้อสุดท้ายอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงครับ เพราะว่าถ้าโค้ชออกปากว่าต้องการให้นักเตะคนหนึ่งอยู่ต่อแล้วก็บอร์ดบริหารก็ต้องทำให้ได้ครับ เจอร์เก้นคล็อปแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการให้ซาดิโอมาเน่อยู่ต่อครับ มาดูฟากฝั่งของบอสเราอย่างเจอร์เก้นคล็อปนะครับเขาไม่เคยต้องการให้มาเน่ย้ายออกจากทีมเลยแม้แต่น้อยครับเขายังมองว่าประสบการณ์และฝีเท้าของมาเน่ในวัย 29 ปีเนี่ยจะยังเป็นส่วนสำคัญให้ลิเวอร์พูลได้แบบสบายๆครับโดยไม่นานมานี้นะครับคล็อปเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ส่งสัญญาณต่อบอร์ดบริหารถึงเรื่องการต่อสัญญาใหม่ของแข้งรายนี้นะครับโดยระบุนะครับว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะพัฒนาไปถึงขั้นที่ซาดิโอเป็นอยู่ณเวลานี้ ส่วนเลวานดอฟสกี้ตอนนี้อายุ 33 Messi อายุ 34 และโรนัลโดอายุ 37 ปี ข้อได้เปรียบมหาศาลสำหรับนักเตะที่กำลังเข้าสู่วัย 30 ปี หรือ 30 กว่าๆคือคุณได้ผ่านการมองเห็นสิ่งต่างๆที่ถูกต้องมาแล้ว และเมื่อคุณได้เรียนรู้ตลอดเส้นทางอาชีพของคุณเองเนี่ยคุณก็จะรับรู้ได้สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดซาดิโอสามารถใช้สิ่งนั้นได้และกลายเป็นนักเตะที่เก่งขึ้นกว่าเดิมได้เมื่อเทียบกับเขาเมื่อ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ แต่สโมสรอาจจะคิดต่างออกไปนะครับ พวกเขามองไปว่านักเตะที่อายุ 32-33 ปีเนี่ยแล้วก็มานั่งคิดว่าเราคงขายเขาออกไปไม่ได้แล้วอะไรแบบนั้น แต่สำหรับผมถ้านักเตะเหล่านี้ได้อยู่กับสโมสรต่อไป และมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม มันก็มาจากประสบการณ์ที่พวกเขาเก็บเกี่ยว และความปรารถนารวมถึงศักยภาพที่พวกเขามีอยู่ในตัวอยู่แล้วครับก็เหมือนกับว่าคล็อปก็ support นะฮะกับการที่ควรจะต่อสัญญาให้กับนักเตะเหล่านี้ ไม่ใช่มองแค่ว่าภาคของธุรกิจที่มองว่านักเตะอายุ 32 33 จะขายไม่ได้แล้วคล็อปกลับมองว่าถ้าได้นักเตะเหล่านี้อยู่ในทีมเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะสามารถสร้างสิ่งที่ดีให้มากกว่าเม็ดเงินด้วยซ้ำครับเห็นได้ชัดนะครับว่าคล็อปยังมองเห็นประโยชน์ของมาเน่อยู่เขามองว่าประสบการณ์และฝีเท้าของมาเน่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ใครจะไปถึงได้ง่ายๆครับมาเน่รับฝีเท้าของเขาจนไปถึงจุดที่ peak สุดๆของอาชีพแล้วนะครับซึ่งจุดนี้นี่แหละครับที่ทำให้มาเน่เนี่ยจะเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยและนำมันมา สร้างประโยชน์ให้กับสโมสรได้มากกว่าที่เป็นอยู่เมื่อครั้งวัยรุ่นเสียด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่คล็อปพยายามจะสื่อสารนะครับเฮ้ยเมื่อคิดยังไงบ้างครับกับ 4 เหตุผลที่ผมยกมา support ว่าทำไมหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราควรจะต่อสัญญากับซาดิโอมาเน่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของเล่นเกมเล่านะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up แรงสุดขีด speed เร้าใจด้วยนะครับติดตามได้ใหม่นะครับกับหงเล่นเกมเล่าเพียงแค่คุณกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดดาว See First ทั้ง Facebook Fanpage เกมเองและ YouTube เกมเองไว้ด้วยนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนสวัสดีครับ